นี่ก็เป็น ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อเรียกมันคือต้นแคนาแคป่า เอามาปลูกไว้ที่สวนลุงกล้วยก็หลายต้นอยู่นะครับนะ ก็ช่วยได้ครับในส่วนในเรื่องของ แมลงเนาะเพราะ สังเกตดูไปนะครับแมลงเขาจะเล่นงานเนาะ และก็ทุเรียนก็จะ ปลอดภัยนะต้นทุเรียนผมก็ปลูกไว้ข้างหลังนะครับ ห่างกันประมาณทัก 3-4 เมตรเนาะ ที่อยู่ฝั่งด้านนอกนะ อันนี้คือ ความจงใจนะครับในการออกแบบสวนนะครับเพื่อจะให้ เกิดธรรมชาติได้มากที่สุดเนาะ สิ่งสำคัญคือเราต้องการร่มเงานะครับ ในการ อยู่อาศัยเนาะ เพราะว่าจะช่วยลดอุณหภูมินะครับของพื้นที่ลงได้นะครับไม่มากก็น้อยแหละผมว่านะ ก็เลยปลูกหลายๆอย่างหลายๆสิ่งนะรวมกันนะครับ อันนี้ก็ เป็นอีกส่วนหนึ่ง วิวหนึ่งหรือด้านหนึ่งของสวนลุงกล้วยครับ